CENTRO พระราม ห้า นครอินทร์บ้านเดี่ยวสไตล์อังกฤษ cottage จาก AP ทำเลดีเดินทางสะดวก เชื่อมต่อถนนหลากหลายสาย นครอินทร์กาญจนาราชพฤกษ์แค่ ห้า นาทีถึงทางด่วนฉิมพลี เข้าเมืองสะดวกมาก แถมยังใกล้ห้างสรรพสินค้า โรงเรียนชื่อดัง แล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำอีกด้วย Space Story วันนี้พาชมบ้านเดี่ยวดีไซน์สวย สไตล์ English Cottage ที่ผสานเสน่ห์ยุควิกตอเรีย เข้ากับดีไซน์โมเดิร์นได้อย่างลงตัว ตอบโจทย์ชีวิตทันสมัยได้ทุกมิติ รองรับทุกไลฟ์สไตล์ พบกับบ้าน type ใหญ่สุด ANGELO ขนาด สามร้อยสาม ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ Living Room กว้างโปร่งสบาย เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ ปรับแต่งตามไลฟ์สไตล์ได้ตามต้องการเลย ถัดมาเป็น Dining Area รองรับได้ แปดถึงสิบ ที่นั่ง มีห้องครัวขนาดใหญ่แยกเป็นสัดส่วน ที่ชั้น หนึ่ง มีห้องอเนกประสงค์พร้อมห้องน้ำในตัว สามารถปรับเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ Master Bedroom ที่ชั้น สอง Layout กว้างขวาง พร้อม Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว ห้องนอนอีก สอง ห้องก็ออกแบบลงตัว รองรับครอบครัวทุก Generation ตอบโจทย์ทุกช่วงวัย มี Family Area ที่ชั้น สอง เป็นพื้นที่พักผ่อนกว้างขวาง อบอุ่นเป็นส่วนตัว เหมาะสำหรับทุกช่วงเวลาของครอบครัวเลยครับ แถมยังมีมุมนั่งเล่นที่ระเบียง outdoor เอาไว้อ่านหนังสือชมวิวพักผ่อนสบายๆ ได้ตลอดทั้งวันเลย Clubhouse ที่นี่ Facility ครบครัน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส Co-working Space สวนส่วนกลางที่นี่กว้างขวางเหมาะสำหรับให้น้องๆมาวิ่งเล่นในวันพักผ่อนสบายๆ มาครับ ใครกำลังมองหาบ้านที่โดดเด่นทั้งทำเลและดีไซน์ ต้องที่นี่เลย CENTRO พระราม ห้า นครอินทร์ by AP Thai